ถังซานภาค 5 บทที่ 547 ผู้เล่นที่ทรงพลัง จักรพรรดิอสูรทมิฬคือมังกรอสูรทมิฬ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือทายาทสายตรงของมัน จักรพรรดิอสูรทมิฬมักกล่าวว่าในวัยเดียวกันเขาไม่ดีเท่าหลานชายคนนี้ มันคือหลานชายโดยตรงของเขาและครั้งหนึ่งเขาเคยปีนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิ12 แห่ง และล้วนได้รับพระราชทานสมเด็จโต เป็นรุ่นน้องที่มีโทเค็นมากที่สุดในปัจจุบัน เมื่อถึงระดับเทพแล้วจะไม่มีคุณสมบัติในการปีนภูเขาอีกต่อไป จึงเรียกว่าเป็นคนแรกในรุ่นน้องของทวีปนางฟ้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันมีทั้งหมด 15 แห่งและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ 3 แห่งที่ยังไม่ได้ปีน ได้แก่ราชาปีศาจคริสตัลจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจีงอที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าวิญญาณ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เป็นเพราะไม่มีความสามารถเกี่ยวกับโชคชะตาจึงไม่สามารถผ่านได้ ว่ากันว่าภูเขาคริสตัลได้ลองแล้วล้มเหลวในขั้นสุดท้าย ไม่เคยไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนหยาง เนื่องจากปู่ของเขามีความแค้นต่อจักรพรรดิเทียนหยางและเขาสั่งไม่ให้ไปอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้วางยาพิษโดยจักรพรรดิเทียนหยางมันเป็นการดำรงอยู่ที่มีแนวโน้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ให้ปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมๆกัน ด้วยการอนุมัติของจักรพรรดิทั้ง 12 คน ภูเขาคริสตัลอยู่ห่างออกไปเพียง1ก้าว นั่นจะน่าสนใจจริงใจจริง ปัจจุบันถังซานได้รับการอนุมัติจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์3แห่งเท่านั้น แต่ชายคนนั้นไม่ได้รับ2แห่งแต่เขาชัดเจนมากว่าเงื่อนไขการรีวิวของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นแตกต่างกันหากคุณต้องการพบการทบทวนภูเขาศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งและได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิหลายองค์ คุณต้องมีพลังมากในแง่ของความสามารถที่ครอบคลุม แต่แล้วไง ความแข็งแกร่งที่แท้จริงยังคงขึ้นอยู่กับสนามรบ แต่เขาก็ยังสนใจเมนเตเตนี้อยู่มาก ต่อไปคู่ต่อสู้จะเผชิญหน้ากับผู้เล่น เบฮีมอธที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่อยู่ยงคงกระพัน ในการต่อสู้ครั้งนี้เราเห็นเบาะแสบางอย่างเป็นธรรมดา เป็นเกมที่ควรค่าแก่การเอาใจใส่ เมื่อเหมยกงจือกำลังอธิบายกับถังซานเกี่ยวกับสถานการณ์ของเมนเตเตเกมที่ 4 ขององค์การแข่งขันที่ 16-8 ได้เริ่มขึ้นแล้ว คำราม ผู้เล่นมีมอนคำรามบนท้องฟ้าแต่เขาไม่ได้แสดงร่างกายของตัวเอง เขาเพียงแค่รีบตรงไปที่ฝ่ายตรงข้ามในรูปของมนุษย์ พลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นเมื่อย่างก้าวแรก พื้นเวทีการแข่งขันพังทลายลงและเหยียบลงไปในหลุมลึกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตร แต่มันก็เหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้าหามันแล้ว ตรงข้ามกับเมืองมอนเตไรเตแขนกางออกทั้งสองข้างของร่างกาย และกรงเล็บแหลมคมก็โผล่ออกมาอย่างโจ่งแจ้ง เปล่งประกายสีทองเข้มออกมา แรงกดดันอันทรงพลังนั้นสามารถสัมผัสได้แม้จะดูการต่อสู้ พลังของบุคคลนี้ค่อนข้างจะเกลียดชังท้องฟ้าและไม่มีวี่แวว เมนเตเตดูสงบมากและเมื่อเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลเมื่อทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ห่างออกไป 200 เมตร เสื้อผ้าบนร่างกายของเขาเริ่มเคลื่อนไหวโดยไม่มีลม ในเวลานี้ดวงตาของมันกลายเป็นสีดำสนิทและไม่มีอีกต่อไปแล้วมีเพียงสีดำสนิทเท่านั้น เขาหมุนมือและกดไปข้างหน้าพร้อมกัน ทันใดนั้นหลุมดำที่มีแถบแสงสีม่วงเข้มปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาจากอากาศ เข้มดุจหมึกพร้อมแรงดูดที่แข็งแกร่งกระทบกับผู้เล่นเบฮีมอธ ฝ่ายตรงข้ามของมันสามารถบุกเข้าไปใน 16 อันดับแรกซึ่งแน่นอนว่าดีที่สุดในหมู่รุ่นน้อง โมเมนตัมไปข้างหน้าไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย แต่แขนของเขาถูกพับขึ้นเหนือศีรษะ มือของเขากระแทกลงจากนั้นแสงใบมีดที่กระทบท้องฟ้าซึ่งมีความยาวหลายสิบเมตรตกลงมาจากท้องฟ้าและตรงไปที่หลุมดำ เกิดการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายในทันที เมื่อเผชิญหน้ากับกรงเล็บอมตะของสัตว์อสูรเบฮีมอธในการสู้รบบนบก หลุมดำก็แตกเป็นเสี่ยงแต่ที่น่าแปลกก็คือหลุมดำที่แตกเป็นเสี่ยงกลายเป็นแถบแสงสีม่วงดำที่พุ่งออกมา คดเคี้ยวไปมารอบๆผู้เล่นของเบฮีมอธ ในเวลาเดียวกันนิ้วเท้าของเมนเตเตเคาะเบาๆกับพื้นและร่างกายของเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ ปีกของมังกรดำคู่หนึ่งกางออกด้านหลังเขา และแต่ละเกล็ดก็ยืนขึ้นและตกไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นแถบแสงสีม่วงดำก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในทันที ห่อหุ้มคู่ต่อสู้ไว้ราวกับตาข่ายแห่งสวรรค์และโลก ผู้เล่นเบฮีมอธนั้นไม่ง่ายนักที่จะรับมือ มันพ่นลมอย่างเย็นชาหมุนร่างของมันคว้ากรงเล็บของมันออกมาและทันใดนั้นก็ระเบิดออกมาด้วยใบมีดที่แหลมคม ฉีกแถบแสงสีม่วงดำเป็นชิ้นๆและอีกมากมายขนาดใหญ่จำนวนกรงเล็บตรงมาที่ผ้าห่อศพของเมนเตเต เมนเตเตไม่ได้หลบเลี่ยงและแถบแสงสีม่วงดำก็โบกมือออกไป พบกับแสงใบมีดแสงใบมีดสามารถตัดได้จริงแต่จะอ่อนลงอย่างต่อเนื่องในกระบวนการตัด เมื่อพูดถึงเมนเตเตไฟจะหายไปในสายลม ช่างเป็นพลังกัดกร่อนที่แข็งแกร่งจริงๆ ถังซานกล่าวด้วยความประหลาดใจ ใช่คมดาบของเบเฮมอธเบเฮมอธนั้นคมและทรงพลังเพียงใด แต่มันถูกกัดกร่อนด้วยพลังแห่งความมืดที่ติดอยู่กับแถบแสงสีม่วงดำ แอลมันถูกสลายไปในระหว่างการโจมตี นี่คืออาณาจักรที่บรรลุถึงระดับขององค์การผสมกับความมืด นี่คือการต่อสู้ในเวลากลางวันและองค์ประกอบความมืดสามารถควบคุมได้มากจนในดินแดนนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งความมืดอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นนั่นไม่ใช่แค่การควบคุมธาตุมืด เมื่อเมนเตเตกระพือปีกของเขาการปลดปล่อยนั้นมีความสามารถอย่างชัดเจนในสนาม ในโลกแห่งความมืดเอฟเฟกต์นั้นง่ายมากกล่าวคือองค์ประกอบของความมืดนั้นได้รับการปรับปรุง อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ของราชาเทพเจ้ารุ่นถังซานยิ่งโดเมนประเภทนี้เรียบง่ายมากเท่าใด ก็ยิ่งจำเป็นต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในองค์ประกอบมากขึ้นเท่านั้น แม้แต่คนระดับเทพก็ไม่สามารถทำได้ โดเมนประเภทนี้ดูเหมือนจะไม่แข็งแกร่งในตอนแรก แต่เมื่อระดับการเพาะปลูกลึกขึ้น โดเมนจะพัฒนาไปพร้อมกับวิวัฒนาการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ความสามารถของเมนเตเตในการควบคุมความสามารถโดเมนดังกล่าวในยุคนี้แสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ของเขาโดดเด่น ไม่น่าแปลกใจที่จักรพรรดิทมิฬจะยกย่องมันมาก ในเวลานี้ในสนามแข่งขันผู้เล่นเบฮีมอธโจมตีคู่ต่อสู้เหมือนเครื่องบดเนื้อ แต่เมนเตเตเป็นเหมือนลมมหึมา ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะโจมตีอย่างไร เขาก็ไม่สามารถเร่งขอบเขตการควบคุมได้ ปีกของมังกรบนแผ่นพับด้านหลังแต่พวกมันไม่ได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ด้วยความสามารถในการบิน มีเพียงแถบแสงสีดำโผล่ออกมาในลำธารที่ไม่มีที่สิ้นสุด ครอบคลุมทิศทางของคู่ต่อสู้อย่างไม่รู้จบ ความมืดที่บริสุทธิ์การกัดเซาะที่บริสุทธิ์แต่ความมืดนั้นเปรียบเสมือนตาข่ายขนาดใหญ่ผลักกันทีละก้าว มันเป็นการต่อสู้ขององค์การโจมตีและความเชี่ยวชาญเมนเตเตดูสงบอยู่เสมอราวกับว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมและปรากฏการณ์ท้องฟ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ด้วยพลังโจมตีอันทรงพลังของเบฮีมอธมันไม่สามารถรีบออกจากหนวดดำที่พันกัน ระหว่างคิ้วของเบฮีมอธมีรัศมีสีม่วงจางๆพลุ่งพล่านความผันผวนทางจิตวิญญาณของมันขยายออกไปด้านนอกและองค์ประกอบที่มืดยังคงรวมเข้าด้วยกัน แม้แต่พื้นของเวทีการแข่งขันก็ค่อยๆกลายเป็นองค์ประกอบมืดเมื่อมีการบุกรุก สีม่วงและสีดำเหมือนหนองน้ำทำให้ผู้เล่นเบฮีมอธเคลื่อนไหวได้ยาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากเกมนี้ต้องยกเครื่องสนามเด็กเล่นก่อนจึงจะสามารถใช้งานได้ต่อไป คำราม ผู้เล่นเผ่าสัตว์ร้ายยักษ์ของบีมอนเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติ และหากเขายังคงกินมันแบบนี้ต่อไป พลังของสายเลือดของมันก็คงหมดไป อย่างไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามจะเติมธาตุมืดอย่างต่อเนื่องโดยผ่านการควบคุมของธาตุ ซึ่งกินไฟน้อยกว่าธาตุนั้นมาก ผู้เล่นเบฮีมอธที่มีประสบการณ์เข้าใจดีว่าเขารอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว สีทองเข้มในดวงตาของมันก็ค่อยๆลึกขึ้นและแสงสีทองเข้มก็พุ่งออกมาบนร่างกายของมัน เกือบจะในทันทีร่างกายที่มีรูปร่างเหมือนคนเดิมก็พองตัวขึ้นและใบมีดสีทองเข้มที่แหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนวางอยู่ตรงกลางร่างกายของมัน แอร์ตกออก มันคือความสามารถในการดูแลทำความสะอาดของเผ่าสัตว์ร้ายบีมอน พายุใบมีดกรงเล็บ ถังซานเคยเผชิญกับการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวในตอนนั้น และพายุกรงเล็บนี้รุนแรงกว่าไม่ต้องสงสัยเมื่อใช้โดยผู้เล่นเบฮีมอธต่อหน้าเขา กรงเล็บอันรุนแรงได้ฉีกพื้นที่โดยตรง และแถบแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆและกลืนกินโดยช่องว่างอันแหลมคมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 548 โดเมนคู่ แสงดาบส่องผ่านและพุ่งตรงไปยังส่วนหลักของเมนเตเต เมนเตเตไม่ได้แสดงรูปร่างที่แท้จริงของเขา แค่มองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชาจากนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นและพูดสองคำอย่างเย็นชา วิเทอไรทันใดนั้นแถบแสงสีม่วงดำทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงสดใสในทันที และแถบแสงแต่ละแถบดูเหมือนจะละลายไปเอง เปลี่ยนจากสีม่วงสว่างเป็นความมืดไร้ขอบเขตทันที มันทำให้พื้นที่ทั้งหมดที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิดกลายเป็นสีดำสนิท ไม่ว่าจะเป็นขอบคมของใบมีดหรือรอยแตกในอวกาศที่ถูกตัดออก ในขณะนี้ดูเหมือนว่าพวกมันทั้งหมดจะพังทลาย ละลายในทันทีเหี่ยวแห้งและร่วงหล่น แท่นแข่งขันทั้งหมดซึ่งเป็นพื้นที่ที่พวกเขาต่อสู้กัน มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 200 เมตรและจมลง 2 เมตรในขณะนั้น สีทองเข้มของสัตว์เดรัจฉานเบฮีมอธกลายเป็นสีเข้มขึ้นในทันใด และแม้แต่ขนบนตัวของมันก็เริ่มที่จะสูญเสียความแวววาวของมันและถึงกับม้วนตัวขึ้นเนื่องจากประโยคที่เหี่ยวแห้ง อัง เมนเตเตปล่อยเสียงมังกรคำรามบนท้องฟ้า ความมืดที่เพิ่งเหี่ยวเฉากลับมาสดใสอีกครั้งในเวลานี้ สีม่วงสดใสในโลกสีม่วงนั้นมันยืนอย่างภาคภูมิใจในอากาศราวกับปีศาจ มองเห็นคู่ต่อสู้ด้านล่าง และร่างยักษ์ของเบเฮมอธก็ค่อยๆจมลงสู่พื้นทีละน้อยและสีม่วงที่ท่วมท้นก็พุ่งเข้าหามันอย่างบ้าคลั่ง บีมอนยักษ์ที่ร่ายพายุกรงเล็บอ่อนแอในเวลานี้จะหลุดพ้นจากความมืดมิดอีกครั้งได้อย่างไร อาณาจักรที่สองถังซานที่กำลังดูการต่อสู้อยู่ก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆ ใช่การเปลี่ยนแปลงของสีม่วงและสีดำนั้นชัดเจนว่าไม่ใช่อาณาจักรมืดที่บริสุทธิ์แต่ก่อน แต่เป็นอาณาจักรอื่นที่เหี่ยวเฉา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสนามทั้งสองแห่งของเมนเตเตเสริมซึ่งกันและกัน การเหี่ยวเฉาสามารถปรับปรุงได้ภายในขอบเขตของอาณาจักรแห่งความมืด และในทางกลับกันธาตุมืดสามารถกัดกร่อนกลับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหี่ยวเฉาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้ถังซานเข้าใจแล้วว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจทมิฬผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าเมนเตเตสามารถแสดงความแข็งแกร่งของเขาได้แม้ในเวลากลางวัน แท้จริงแล้วคือ ในสถานะนี้มีฟิลที่ทรงพลังสองแห่งขุมพลังระดับเทพธรรมดาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอน ในอนาคตถ้ามันบรรลุถึงระดับพระเจ้ามันต้องเป็นการดำรงอยู่ที่โดดเด่นอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องสงสัยเลยว่าคู่ต่อสู้ของเขาในนัดต่อไปจะเป็นเมนเตเต ในที่สุดผู้เล่นเบฮีมอธบนเวทีก็ยอมรับความพ่ายแพ้ หากไม่ยอมแพ้ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสฆ่าได้ ในฐานะที่เป็นผู้อยู่ยงคงกระพันเบฮีมอธในการต่อสู้ทางบก เขาแพ้เกมโดยไม่แตะต้องคู่ต่อสู้ตลอดทั้งเกมนี้ ช่างน่าเศร้า อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับความแข็งแกร่งต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถโดดเด่น การพูดอะไรก็ไม่มีความหมาย จักรพรรดิอสูรทมิฬอันดับที่ 6 จากจักรพรรดิทั้งหมดหากคุณเพิ่มพลังเลือดเขาอาจจะไม่สามารถเข้าสู่10อันดับแรกได้ แต่ฉันทนไม่ได้ที่จะมีหลานชายที่ดีเช่นนี้ เป็นไปได้ว่าในอนาคตหากเมนเตเตกลายเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ สถานะของสายเลือดมังกรอสูรจะดีขึ้นอย่างมาก มันง่ายเหมือนอันดับที่ 6 ในตอนนี้ ยิ่งกว่านั้นนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิองค์อื่นไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เพื่อชิงมัน อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นมรดกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ บนเวทีเมนเตเตผู้เอาชนะเบเฮมอธไม่พึงพอใจเลย และยังคงมีสีหน้าเหมือนเดิมราวกับว่านี่คือสิ่งที่ควรทำวินาทีต่อมามันค่อยๆหันกลับมาและมองไปทางเดียว ผู้ชมจำนวนมากมองตามและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือชายสวมหน้ากากยืนอยู่ในบริเวณที่ไม่เด่น เป็นผู้หนึ่งที่ชนะการแข่งขันนัดสุดท้ายและเอาชนะผู้แข่งขันฟีนิกซ์อมตะคือชูรา ดวงตาของเมนเตเตแปลกมากแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันแต่ถังซานก็ยังมองเห็นแววตาของเขาได้ชัดเจน และรูปลักษณ์ในนั้นช่างน่าสงสัยจริงๆไม่มีความเป็นปรปักษ์มีแต่ความอยากรู้อยากเห็นความอยากรู้อยากเห็นที่รุนแรง ในนัดต่อไปที่เขาต้องเจอคือคนที่ดังที่สุดในรายการแข่งขันรายบุคคล เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งที่เมนเตเตแสดงให้เห็นแล้วถังซานก็รู้ว่าเขากำลังมีปัญหา ในอาณาจักรอันมืดมิดของเมนเตเตและดินแดนที่เหี่ยวเฉา ผู้เล่นเบฮีมอธไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้ เขาสามารถเร่งผ่านไปด้วยตัวเองได้ไหม ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ถังซานเคยเห็นในการแข่งขันครั้งนี้ ในแง่ของระดับขององค์การควบคุมองค์ประกอบ มันยังเหนือเหมยกงจือดูเหมือนว่าองค์ประกอบมืดเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมันหรือเป็นส่วนหนึ่งของความมืดแล้ว นี่คือบุตรแห่งความมืดที่แท้จริง เป็นการยากที่จะเอาชนะผู้ชายคนนี้ด้วยความสามารถที่มีอยู่ในปัจจุบันของเขา ในเกมวันนี้ผู้เล่นเบฮีมอธแพ้โดยไม่ได้เปิดไพ่ของเมนเตเตด้วยซ้ำ หากคุณไม่สามารถหยุดมันได้ก็มีแนวโน้มว่ามันจะเอาชนะตัวเองก่อน แล้วก็แมวใหญ่และในที่สุดเหมยกงจือก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ประเภทบุคคลได้ เป็นครั้งแรกหลังจากเข้าร่วมการแข่งขันนี้ถังซานมีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นครั้งแรก และรู้สึกคาดหวังสำหรับการแข่งขันอยู่เคียงข้างถังซานในขณะนี้ และเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของถังซานอย่างชัดเจนในเวลานี้ แทนที่จะท้อแท้จากความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ ราวกับว่าอารมณ์พิเศษผุดขึ้นในตัวเขา ในขณะนี้ถังซานดูเหมือนจะเปลี่ยนบุคคลและเขาสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีที่แข็งแกร่งและทรงพลังรอบตัวเขา ทั้งสองฝ่ายลงจากเวทีแล้วก็ได้เวลาพักเวที แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะพักฟื้นแอร์ปอเดียวต้องใช้เวลานานแค่ไหน ระดับราชาปีศาจหลายระดับที่ควบคุมธาตุดินได้ดี ขึ้นมาบนเวทีและควบคุมธาตุดินอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูระดับดั้งเดิมของตารางการแข่งขัน มันดูไม่สวยเท่าต้นฉบับแต่ก็ยังโอเคสำหรับการแข่งขัน บางทีอาจได้รับอิทธิพลจากออร่าที่เปลี่ยนไปของถังซานเหมยกงจือก็อยู่ในอารมณ์ที่สูงอยู่แล้ว เพราะต่อไปถึงตาเธอที่จะเล่น ถังซานและแมวใหญ่เอาชนะคู่ต่อสู้และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เธอจะปล่อยให้พวกเขาเชี่ยวชาญด้านความงามได้อย่างไร พี่ชายฉันจะไปแข่งขัน เหมยกงจือพูดกับถังซาน โอเคไปเถอะ อารมณ์ของถังซานกลับมาเป็นปกติในเวลานี้ เขาหันไปมองที่เหมยกงจือและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา พวกท่านแข็งแกร่งมากและข้าจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศอย่างแน่นอน เราจะพยายามรวมพลังกันในรอบชิงชนะเลิศ หลังจากพูดเช่นนี้เหมยกงจือก็หันหลังกลับ เมื่อเห็นแผ่นหลังที่สวยงามของเธอหายไปจากสายตา หัวใจของถังซานก็สงบลงอย่างผิดปกติ ด้วยชัยชนะในวันนี้หรือการแข่งขันนี้เขาได้ค่อยๆเข้าสู่เวทีของดาวดวงนี้ไม่ต้องสงสัยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่น่าสนใจสำหรับสัตว์ประหลาดและวิญญาณ ในอนาคตเขาจะไปกับเหมยกงจือเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ตอนนี้เขาไม่สามารถล่าถอยหรือปกปิดได้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นเพียงแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเร็วขึ้นเท่านั้นเขาก็จะสามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตการณ์ทั้งหมดนี้ได้ ทุกอย่างของในโลกนี้ความแข็งแกร่งยังคงเป็นราชา ในขณะนี้มีออร่าแปลกๆอยู่ข้างหลังเขาเมื่อถังซานหันไปมองเขาพบว่าแมวตัวใหญ่ทำสมาธิเสร็จแล้วและลืมตาขึ้น น้อยแต่ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อย ด้วยการเปลี่ยนการแสดงออกที่ค่อนข้างซับซ้อนระหว่างคิ้วของมัน ดีหรือยังไง ถังซานถาม แมวตัวใหญ่นั่งลงบนพื้นและยิ้มอย่างขมขื่น ดีอาการบาดเจ็บดีขึ้นเล็กน้อยแล้ว และไม่ควรมีปัญหาในการพักอีก ถังซานกล่าวว่า ดูเหมือนเจ้าจะมีอะไรอยู่ในใจ เจ้ายังมีความแค้นต่อพวกสิงโตอยู่หรือไม่ เจ้าแมวใหญ่กล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่มีความแค้น แต่เมื่อพวกมันปฏิบัติกับเราเช่นนี้ ตระกูลของข้าก็ตกอยู่ในอันตรายจากการสูญพันธุ์ ตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็กข้าไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย กับสิงโตและตระกูลเสือและฉันไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งฉันจะได้รับการอนุมัติจากพวกเขา ฉันมีแต่ความขุ่นเคืองต่อพวกเขา ฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นแต่ฉันหวังว่าหลังจากแข็งแกร่งขึ้นแล้วฉันจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าสิงโตของเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง